สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ หลังจากที่ฝนตกไปเมื่อวานนะครับ <laughs> ฝนตกไปเมื่อวานนะครับ เออ ฝนตกบักแห้งในเมื่อวานนะครับ ดึงๆ ฝนตกอย่างแรงเมื่อวานนะครับ ก็ทำให้ไอปลาเนี่ยนะฮะ ปลาเนี่ยปลาคอปลาเค็งเนี่ยมักจะบืนนะครับ เออ มักจะบืน ทีนี้ก็ออกไปเดินเล่นทุ่งนานะครับ ออกไปเดินเล่นทุ่งนากับ <laughs> กับอันนี้แหละ <laughs> ออกไปเดินเล่นทุ่งนานะฮะ ก็ได้อ่าวัตถุดิบนะฮะ นั่นก็คือได้อ่าปลาเข็งมาจากสองสามตัวมันบืนพอดีนะฮะ ไปตอนที่ฝนมันไอหยุดตกนะครับบ่ได้ไปตอนฝนตกได้ไปตอนหยุดตกฝนพอลิ่นๆจักหน่อย แต่ว่าบ่ได้ถ่ายไว้ย่านฟ้าผ่านะครับ ไม่ได้เอามือถือไปถ่ายด้วยนะครับ กลัวฟ้าผ่านะครับ ก็เลยอ่าได้ปลามาสักสองสามตัว นี่ โอ้เย็น <laughs> นะนี่ เออ นี่ อ่า นะครับ นี่ ปลาเข็งบืน ปลาเข็งใหญ่บืนนะฮะ ปลาเข็งใหญ่บืน อ่า ตัวประมาณนี้ โอ้โห นี่ปักมือซะเนาะ นี่ นี่ ตัวประมาณนี้ไม่ใหญ่ดอก แต่ว่ากับพ่อกิน แต่ว่าได้มาหน่อยแค่นั้นเองนะฮะ ได้มาแค่สามตัวนะฮะ ทีนี้ นี่ เออ นี่ สามตัวนะฮะ สามตัวเราจะทำอะไรรับประทาน ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะฮะ กับเมนูที่เป็นเมนูสุดฮิตของคนบ้านเฮานะ คือคนอีสานนะฮะ นั่นก็คือทำที่มันอร่อยแล้วก็ได้กินกันหลายคน โอเค ไปเริ่มวิธีการทำง่ายๆกับวิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โอเค อ่ะนะครับ ก็เอาน้ำเปล่าลงไป แล้วเอาปลาร้าลงไปนะครับ ต้มให้เดือดนะครับ ต้มให้เดือด แล้วก็พอน้ำเดือดแล้วนะครับ เฮาก็เอาปลาหมองเฮาเนี่ยลงไปนะครับ ใส่ใบตะไคร้ด้วย ใส่ยอดมะขามอ่อนด้วยนะครับ เพื่อให้มันสุก เอาระหว่างรอต้มปลาเราสุกนะครับ เราก็จะมาหาเก็บ เก็บผัก เออ เก็บผักแถวริมรั้วที่เราปลูกไว้นะครับ นี่ <coughs> เริ่มจากนี่ อันนี้คือดอกข่าเออเราจะใช้ไปกินกับ อ่าป่นปลาหรือน้ำพริกปลาหมอของเรานั่นเองนะครับ นี่มันก็จะเป็นดอกนี้ นี่ อันนี้คือ ดอกข่านะครับ เก็บก่อนมีอะไรบ้าง มี อ่า ตำลึงอืมนี่ นี่มีตำลึง ใบผักตำนิน นะฮะ ใบตำลึง เก็บเอาแค่ พอกินนะฮะ ตำลึงของเรา ครับ เอาแค่พอประมาณ ได้ นี่ดอกขาแล้วก็ตำลึง อ่า มีอะไรอีก มี ยอดบวบเออมียอดบักบวบน้ำ นี่ เรา เก็บเอายอดบวบ ยอดบวบโอเค ไปต่อหาอะไรอีก นะฮะอันนี้ อันนี้โมเมนหญ้านี่นี่นี่ อันนี้ เอออันนี้นี่ไม่ใช่หญ้านะฮะอันนี้คือเขาเรียก ภาษาอีสานเรียกผักโหมนะฮะผักโหมไม่ใช่ผักขมนะเออผักโหมนะฮะมันก็จะเกิดตาม พื้นดินทั่วไปเออมันเกิดตามดินทั่วไปเขาสิเบิ่งเป็นหญ้านี่แหละแต่ว่าที่จริงแล้ว มันคือผักโหมนะฮะมันกินได้นะครับนี่ นี่ เก็บเอานี่ อ๋อมันเกิดอย่างนี้ นี่ เก็บเอายอดอ่อนๆของมันโอเค อ่ะนะฮะแป๊บหนึ่ง อ่ะนะฮะอันนี้คือ ผักที่เราได้มานะฮะ มันก็จะมี เอ่อ อ่ายอด ผักแคนะฮะแคบ้านนะฮะแล้วก็ อ่า ดอกแคนะฮะ ดอกแค เออดอกแคแล้วก็ ดอกขา ดอกขา ดอกแค แล้วก็ ผักโหมนะฮะผักโหม แล้วก็ ยอดอ่า ยอดฟักทองนี่คือผักริมรั้วของเรานะฮะ ฟักทอง ตำลึง แล้วก็ยอดบวบเออนี่ นี่ ก็ จะเป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะฮะ <laughs> หากินที่ทุ่งนาแล้วก็หากินที่ริมรั้วนะฮะเออรั้วบ้านตัวเองนี่แหละเอาโอเคไป เอานะฮะหลังจากที่ ปลานะฮะปลาเค็งเขาเนี่ยต้มแล้วแล้วมาฮะต้มเสร็จใช่ไหมฮะเราจะมาเลาะเอาแต่เนื้อมันนะฮะ ทีนี้ อุปกรณ์ที่เราจะใส่ก็ไม่ใช่ วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ขาดไม่ได้คือพริกนะฮะอ่าบางคนก็จะใส่พริกนุ่มบางคนก็จะใส่พริกแดงพริกสดเงี้ยก็ว่ากันไปแต่วันนี้ผมจะใช้ พริกแห้งนะฮะผมคิดว่าพริกแห้งเนี่ย มันมีความ หอมเออมันจะหอมแบบ อีกแบบหนึ่งนะฮะผมวันนี้จะใส่พริกแห้งนะฮะโดยการเอาไป อ่า ย่างไฟ ย่างไฟเอาแสงบ่พอ เออนี่นะฮะเอา ใส่ไว้ในครก นี่ ฟับลงไป นะ แล้วก็ กระเทียม ลงไป แล้วนั้นก็ โขลกก่อนเออโขลกก่อน เอาแค่หยาบๆพอ อ่ะ อ่ะ อ่ะทีนี้เราก็ เลาะเนื้อนะเอาเลาะเอาเนื้อ เอาเนื้อปลาเข็งเนี่ยนะเลาะเอาแต่เนื้อมัน นี่ มันจะมีคีบดึงคีบออกก่อน ดึงคีบออก อ่าโอ้ปลาเนื้อแน่นมากเป็นปลาธรรมชาติ <laughs> ปลาอดๆอยากๆปลาหนาแรงนะฮะอ่า ดึงคีบออก อ่ะ นี่ ดึงครีบออกปุ๊บก็เลาะเอาเนื้อ เลาะเอาเนื้อมันนะฮะ แบบนี้ เลาะเอาเนื้อแล้วก็ทิ้งไป นี่ขูดเอาเนื้อมัน โอ้มีมีมีไข่นะ <laughs> มีไข่ด้วยนะฮะเนี่ย โอ้ยไข่ปลาหมอ ไข่ปลาหมอแล้วก็เอาลงไปด้วยปึงอย่างนี้ นี่ เออ นี่เขาจะเอิ้นว่า ป่นปลาเข็งแม่ไข่ ป่นปลาเข็งแม่ไข่ ลองไป เราเอาเนื้อมัน ลงไป นี่ อ่า นี่ แบบนี้ให้เหลือไว้แต่กั้งมันแบบนี้โอเค เดี๋ยวลองดูว่าไข่ปลาหมอหน้านี้มันจะมันไหมลองซิมไข่มันกันพี่น้อง มันมันดี นะฮะ ได้เนื้อปลาเสร็จแล้วแล้วก็โขลกโขลกให้มันเข้ากัน นี่ตำให้มันเข้ากันนะฮะ นี่ ตำไป บี้บี้ลงไปอ่านี่ อ่า เมื่อเนื้อมันละเอียดและเข้ากันดีแล้วนะฮะแล้วก็ แบบนึง อ่ะ เอาน้ำ น้ำปลาร้านะฮะที่เราต้มกับปลาเมื่อกี้นะฮะน้ำปลาร้าต้มสุก เออน้ำต้มน้ำปลาร้าเนี่ยนะฮะเอาใส่ลงไปให้มันเป็นน้ำขึ้นมานะฮะ ชวบอ่ะแบบนี้ อ่า นี่ อ่า มีก้างติดมาด้วยกันนี้ โอเค นะฮะจากนั้นก็ เราก็จะปรุงตามใจชอบเรานะครับยานว่าแสบกะใส่ผงชูรสนะฮะเออเรากลัวไม่อร่อยก็ ใส่ผงชูรสก็กะเอา <laughs> ใส่ลงไป โอ้ ปึ๊บ เดี๋ยวซิมมังกรวาน น้ำปลาร้าที่เขาต้มเมื่อกี้มันเข้มเกินไปบ่นะฮะลองชิมดูก่อน โอเคถ้ายังไม่เค็มนะฮะมีแค่กลิ่นปลาร้าอ่อนๆเนี่ยมีแค่กลิ่นปลาแดกอ่อนๆเนี่ยฮะบ่ได้เข้มหลายเท่ากะ เติมน้ำปลาลงไป เออใส่น้ำปลาไป น้ำปลาเสร็จก็ มะนาว เราจะได้หอมกลิ่นมะนาวขึ้นมามีรสเปรี้ยวติดขึ้นมานิดๆนะฮะ ตามปกติมันจะใส่มะกอกหน้าได้เห็นใส่มะกอกหน้าแซ่บก็นี่อันนี้เราไม่มีมะกอกนาเราต้องใช้มะนาวนะฮะ มะนาว ผมเป็นคนชอบเปรี้ยวนะฮะเออมากินสมๆแน่กับไส้ลายแน่จักหน่อยนะฮะ แล้วก็คนๆให้มันเข้ากันนะจักหน่อย วิลเลกู ก็เติม หอมป้อม หอมป้อมเหี่ยวๆนะฮะแล้วก็ ต้นหอมเออใส่ไป นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะฮะมันก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะฮะนี่นี่ ป่นปลาเข็งแม่ไข่ ป่นปลาเข็งแม่ไข่ เออ เดี๋ยว ก็ใส่ถ้วยเดิมนี่แหละนะฮะตักใส่ถ้วย ผมจะเฮ็ดแบบแข็งๆแน่จังน้อยเด้อบ่ได้มีน้ำไหลนะฮะเฮ็ดแบบแข็งๆกินแบบเน้นๆนะฮะ กินแบบ เน้นๆไปเลย นี่ อ่า โอ้ นี่ จัดให้มัน เออ จัดให้มันดูเป็นตาแซบหน่อยนะฮะอันนี้คือ อ่า ป่นปลาเข็งแม่ไข่นะฮะ นี่ เออนี่ ป่น ปลาเข็งแม่ไข่เออประมาณนี้โอเคเดี๋ยว ไปกินข้าวกัน วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข โอ้ นี่นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้คือ อ่า ป่นปลาหมอนาเออป่นปลาเข็งแม่ไข่ นะฮะป่นปลาเข็งแม่ไข่สูตรของข้าพเจ้าเองนะครับ คือเราได้มาน้อยเราก็ต้องเห็นไหมทำได้ถ้วยหนึ่งเต็มๆเลยนะฮะมามาเดี๋ยวกินข้าวกับป่น <laughs> นะฮะเอากินข้าวกับน้ำพริกเออ ผักลวก มีแต่ผักอาหารเพื่อสุขภาพ โอ้หมานี่กวนเว้ยอ่ามา วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนกินที่บ้านนะฮะ กินที่บ้านกินแบบนี้แหละ นี่ จ้ำลงไป เดี๋ยวกด ผักกระถิน วิธีการกินผักกระถิน ต้องแกะแบบนี้ โอ้ จ้ำป่น ดอกข่า <laughs> ดอกข่ากินกับป่นปลากับดอกข่านะฮะ จัดไป ลวกผักโขมไปเปื่อยเอออันนี้คือผักโขมมันเปื่อย มันเปื่อยมันก็จะมุนรู้สึกแบบพี่น้อง มันเปื่อยมันก็จะเละๆอย่างนี้แหละผักโขมเออผักโขมเขาเนี่ยหรือหญ้าโขมเขาเนี่ย อ่ะผักโขมอืม นิ่มง่ายง่าย อืมน่าแซ่บๆ มันนิ่มอืมมัน ผักมัน มันนิ่มเบิดอืมยังยอดไอ้ นี่ยอดบักอื้อหรือยอดฟักทองเนี่ย นะนิ่มหมดเลยแล้วเป็นอาหารที่ ดีต่อสุขภาพก็คือว่ามันย่อยง่ายไงนะมันย่อยง่ายเพราะมันมันนิ่มเนี่ย มันไข่ปลาเข็ง อันนี้คือ แกงนอโจดรู้จักว่านอโจดบ่นอโจดมันก็คือ คือหน่อของ ไอ้ไผ่ประเภทเรียก ไผ่เพกหรือป้าเพกเนี่ย หน้าแล้งมันจะไฟไหม้ป่าใช่ไหมฮะพอมันโดนฝนปุ๊บมันก็จะแทงหน่อขึ้นมาเป็นหน่อเล็กๆแล้วมันไม่ขม นะมันสิบ่ขม สามารถ แกงได้เลยมันจะเป็นหน่อเล็กๆเนี่ยเวลาเขาแกงเขาก็จะโขลกให้มันละเอียดหน่อยนะฮะนี่เห็นไหม แกงแกงนอโจด ผู้ใดเห็นวะเข้ม ฝีมือมาถึงเผ็ดเค็มปวด สู้อาหาร ของเราไม่ได้เราทำอร่อยกว่า ดอกแค ดอกแคก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะ จำ ว่าต้องจำคุยเอารสคนเนี่ย ป่นนี่กินคนเดียวนะฮะป่นนี่กินคนเดียว ว่าต้องจำคุยเอาเลย น้ำมันวันเลย หยอดมัน หยอดดอกแค่ รูดอย่างนี้ รูดออกมา รูดออกมาแบบนี้ มีแต่อาหารแบบว่า ย่อยง่าย ย่อยง่าย ทำกินง่ายอาหารบ้านเฮาเนี่ย สุดยอดกับป่นปลาเข็งแม่ไข่เหรอพ่อพี่น้อง สุดยอดก็ต้องป่นปลาเข็งแม่ไข่นี่แหละ ดอกขาเนี่ยมัน แต่เข้ากันอยู่เด้ ว่านี่ดอกมันแก่นิดหน่อย มันดอกแก่นิดหน่อย ย่านว่าเห็น <laughs> กลัวจะไม่เห็นความแซ่บที่มันแบบ เต็มตาทะลุจอนะฮะ ก็ ไม่มียังดอกกินข้าวแบบสไตล์บ้านเท่ากับ ปั้นข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียวเสร็จก็ นี่ นี่ ปั้นข้าวเหนียวเสร็จก็ จ้ำป่น อ๋อ อ๋อ นี่ จ้ำป่นอย่างนี้ นี่ อ่านั่น เห็นบ่ จ้ำป่นนี่แหละ จ้ำป่นบ้านเฮา บ่แพ้ไผ <laughs> อืม ผักกระถินริมรั้ว ก็บ่แพ้ไผคือกัน อืม แกงแกงอ่อมนอโจด แกงอ่อมนอโจด กับบ่แพ้ไผคือกัน อืม ลวกลวกยอดผักโหม ลวกยอดผักโหมกะบ่แพ้ไผคือกัน อืม ลวกดอกแคกะบ่แพ้ไผคือกัน แต่สิแพ้อยู่อย่างเดียวนะฮะ สิแพ้อย่างเดียวคือ แพ้ความสวยของเธอ <laughs> เอา นะครับผมก็ อ่ วันที่เขาเรียกอะไร เริ่มต้นสู่ฤดูฝนนะฮะ ฝนมันก็เป็นฝนตกฝนไหมนะฮะมันก็จะทำให้ปลาเนี่ย มันจะ เกินปลาบืนออกจากน้ำเก่าสิไปหาแหล่งน้ำใหม่เพื่อที่จะ วางไข่ของมันนะครับ ก็จะจะมีช่วงนี้กับปลาบืนนั่นแหละไต่กบไต่อึ่งก็ว่ากันไปนะครับบ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละ <laughs> ขอยืมคำเบาของ สองอื่นมาเบานำ <laughs> นะฮะก็ทำเมนูง่ายๆได้มาน้อยแล้วก็ทำอาหารที่มัน เห็นไหม รสชาติดีเออมาน้อยทำน้อยๆแต่ว่ารสชาติมันก็ดีอยู่เด้ นะฮะกะ เป็นอาหารที่เป็นอาหารสุดฮิตของของคนทั่วไปนั่นแหละประเภทน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกมันเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้หรอกในการกินกินข้าวเนี่ย นะฮะกินข้าวมันก็ต้องมีแจ่วมีป่นไปอย่างสั่นล่ะครับนะครับลวกผักก็เอาหาเอา น้ำหัวน้ำเฮา อ่าน้ำหัวน้ำเฮาสิไปล่ะนะครับผมอยู่กินแบบง่ายๆนะฮะในช่วงที่ เศรษฐกิจเศรษฐกิจเกือบดี <laughs> เศรษฐกิจเกือบดีกับอ่า อ่าประชาชนผู้มีรายได้เดือนละสามร้อย <laughs> นะฮะเอา โอเคนะครับ ไว้เจอกันนะครับคลิปหน้านะครับว่าเราจะ พาไป ทำอะไรรับประทาน <laughs> นะครับก็ <coughs> เก่าใกล้ละนะฮะใกล้ละหน้าฝนใกล้เข้ามาละเดี๋ยวรอจักหน่อยเดี๋ยวก็ อ่ามีแนวพาไปหาอยู่หากินนะครับผมนะครับสำหรับ อี พี นี้นะฮะก็ ก็ต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม นะครับสวัสดีครับ เข้าบ้าน โมออกมาโมแล้วเข้าบ้าน <laughs> ไป เอา